เอ้ยลูกพี่นี่ไปทางใดนอ ไม่เห็นเมิดมือ ตอนบ่ายก็บ่ขึ้นมาเลยไปใส่นอ
นี่ครับนี่ครับลูกพี่อยู่นี่
ไปทางใดนออ้าว
โอ
มันลักเฮ็ดเวียกสิเนี่ย
ครับผมตั้งแต่บ่ายแล้ว ตั้งแต่บ่ายเลยยังไม่ได้หยุดเลยครับผม มา เร่งงานเร่งงานนะครับผม เร่งงานให้ เจ้านายเขาเนาะเพื่อจะ รับตังค์เขามาแล้วนะครับผม รับตังค์เขามาแล้วเราก็ต้อง อาบงานเขาเข้าไปนะครับผม ครับ เร่งงานก่อนเร่งงานก่อนไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวงานไม่เสร็จเดี๋ยวเบิกตังค์ไม่ได้นะครับผม นี่นะครับ งานของอาจารย์สุขนะครับผม เก็บงานทุกอย่าง นะครับเมื่อเช้าก็ล้างห้องน้ำ ช่วงบ่ายก็ เก็บสีนะครับผมเก็บสีทาสี ครับ ตรงไหนไม่ดีไม่สวยเราก็ ตกแต่งทำได้เนาะครับผม งานทาสี นะครับผม ฝึกฝนเรียนรู้เอานะครับผม คือพักรักจำเนาะพวกงานไม่เกินความสามารถเลยพี่น้องเด้อ ทุกคนสามารถทำได้ เว้นแต่ ขี้เกียจ ถ้าใครขี้เกียจไม่มีความพยายามก็ ไปต่อไม่ได้นะครับผม อาจารย์สุขก็ พักรักจำเอาครับผม นี่ครับวันนี้โอ้โห วันนี้ก็พาจากนี่ครับนี่พา นี่ครับ อันนี้ก็จะไปโน่นครับอยากไปโน่นเนาะจากนี้ถึง5 โมงก็น่าจะ เสร็จอยู่ครับผม ก็เหลืออีกถ้าไม่เสร็จก็พรุ่งนี้เช้าก็ตามอีกนิดหน่อย ตามอีกนิดหน่อยนะครับผมเนาะ อย่าว่าสร้างภาพนะครับผมนี่คือ หน้างานจริงนะเนี่ยไม่ได้สร้างภาพครับผม หน้างานจริงทำจริงนะครับ ไม่ได้สร้างภาพสร้างอะไรหรอกครับผม นี่ครับ โอ้สีตรงนี้สวยดีนะ สีสวยนะครับผม คือทาเข้าไปแล้วมันค่อนข้างกลมกลืน กับผนัง ดีเยี่ยมเลยอะ นี่นะครับผม จารย์สุขก็ทาจากนี่เนาะ ทาไปโน่นนะครับผม อันนี้คือไม่ได้สร้างภาพนะครับผม เราทำจริงเนาะ ก็ต้องทำก็ต้องช่วยกันนะครับผม หลังจากเราว่างจากการดูงานจัดการงานเรียบร้อยแล้วก็มาทำนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ